สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับ ขี้วัวเก่าขี้หมูเก่าขี้ไก่เก่าและกี่เดือนมันถึงจะเก่านะครับที่ปุ๋ยหมักเนี่ยให้มันมีเก่าๆแล้วก็มาใส่สังเกตผมจะบอกว่าให้ใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้หมูขี้ไก่เก่าๆนะครับ การความเก่านี้ก็คือผมให้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนก็แล้วกันหรือหมักแล้วเย็นนะครับ ถ้าสมมุติเราไม่ได้หมักเราซื้อกระสอบมาเสร็จแล้วก็มาวางทิ้งข้างบ้านเนี่ยประมาณสักหนึ่งปีนะครับถึงจะใช้ได้เพราะว่ามันก็เกิดการหมักของตัวมันเองฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเย็นตัวนะครับซึ่งผมมีหนึ่งเทคนิคนะครับที่ทำให้ขี้วัวเนี่ยมันเย็นตัวไวก็คือมันเก่าไวนะครับก็คือ การที่เราเนี่ยใช้ อี เอ็ม ราดวิธีการก็คือเราเอาขี้วัวของเรานะครับ มา มาวาง ให้หนาสักประมาณสิบเซนนะเสร็จแล้วก็หา วางบนพื้นปูนหรือว่าบนพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ หนาสักสิบเซนกว้างสักห้าสิบคูณห้าสิบนะครับราด อี เอ็ม ลงไปหนึ่งชั้นนะครับ ใส่อีกราดอีกทำแบบนี้สัก สามถึงสี่ ชั้นนะครับ มันก็จะได้กองขี้วัวที่มีการหมักพร้อมกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับไปช่วยเร่งปฏิกิริยาทำให้ขี้วัวเราเนี่ยหมัก แล้วมันจะเย็นไวขึ้นสมมติหมักแบบนี้ประมาณสักหนึ่งเดือนเดือนกว่าๆ ก็เริ่มเย็นเราก็ เขาเรียกว่า พังกองปุ๋ยหมักได้แล้วนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้ ปุ๋ยหมักเนี่ยมันเย็นเร็วขึ้นนะครับก็คือขี้วัวหมักเนี่ยมันก็จะเย็นเร็วขึ้นแบบนี้เราก็สักประมาณสองเดือนก็ เอามาใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้ก็คือมันเย็นตัวแล้วก็มาใส่ต้นไม้มันก็ไม่ร้อนละนะครับแบบนี้ต้นไม้ก็จะดูดซึมได้ไวขึ้นแล้วก็โตได้ไวขึ้นนะนี่ก็คือเป็นเทคนิค ซึ่งตอนนี้ก็มีคนถามที่จะ ให้กับหลายๆคนได้เอาไปใช้นะเพราะอยากใช้ปุ๋ยซึ่งวิธีการปุ๋ยตัวเนี้ย ในในเมื่อพืชเนี่ยมันต้องการสองอย่างก็คือหนึ่งคือทำให้ต้นแข็งแรงกับสองทำให้ลูกหวานผลใหญ่นะครับฉะนั้นเราก็ เอาทั้งสองอย่างมารวมกันเลยนะครับซึ่งผมจะทำปุ๋ยตัวเนี้ยนะครับปุ๋ยเอ่อ two in one three in one เนี่ยก็คือหมักเสร็จแล้วใส่หนึ่งกระสอบไอใส่หนึ่งถุงแล้วก็แพ็คส่งนะครับใครสนใจก็คือแพ็คส่งส่งไปเลยนะครับมีทั้งที่หมักแบบขี้วัวหมัก ปนกับสารอื่นๆที่ผมใส่มาที่เป็นออร์แกนิกเขายอมรับนะครับใส่ต้นไม้แบบฉีกถุงทีเดียวใส่ทีเดียวครบสามอย่างเลยต้นโตด้วยลูกหวานด้วยลูกใหญ่ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ พิมพ์พิมพ์คำว่าสนใจใต้วิดีโอนี้ได้เลยทดลองหมักอยู่นะครับว่ามันจะได้ผลอย่างไรเพราะว่าหมักตามสูตรออร์แกนิกเลยนะครับเพื่อให้มันได้ปุ๋ยที่เป็นมาตรฐาน Organic Thailand ยอมรับนะโอเควันนี้ผม Montri Garden นะครับสรุปเลยก็คือทำให้ขี้วัวเก่าเนี่ยก็คือประมาณ ห้าถึงหก เดือนขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเราอยากจะทำให้ เก่าไว้ก็ใช้ อี เอ็ม ราดนะครับโอเควันนี้ผม Montri Garden นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ